สวัสดีชาว Summoner War ทุกคน ครับผมคลิปนี้จะมาแนะนำในส่วนของ promo code นะครับสำหรับเดือนมิถุนาหกสาม เพื่อที่จะรับไอเทมฟรีจากทางเกมนะครับผมนี่เรามาดู เรามาใส่โปรโม promo code กันนะครับ แล้วดูว่าจะได้ของรางวัลเป็นอะไรนะครับ สำหรับโค้ดของเดือนนี้คือ smw สองศูนย์สองศูนย์ เจ ยู เอ็น หนึ่งหก นะครับ เป็นของ Android นะครับ นะครับผม promo code ถูกใช้แล้วคือถูกต้องนะครับ ไปดูของรางวัลดีกว่าว่าได้อะไร นะ อ๋อ จะได้เป็นสกอร์ส้มนะครับ สามใบนะครับผม ว่าแล้วอย่ารอช้าครับ ได้มาก็ จัดมันซะเลยนะครับ มีอยู่สามใบ โอ้โห เคน้ำ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง น้องเหมียวลมมาอีกแล้ว ขั้นจังหวะนิดนึงนะฮะ ใบที่สาม อเมซอนลม โอเคครับผม ก็สามใบของฟรีนะครับ ได้สามดาวสามตัวไม่แตกสักใบนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองกรอกโค้ดแล้วก็ลองลุ้นกันดูนะครับ เผื่อจะได้ monster ดีๆมาใช้กันคนละสัก ตัวสองตัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อ๋อ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ